โอ้หอยนา
เอาอะไรค่ะ
หอยนากับแซ่บ
เอาหอย50อ่ะจ้ะหอยจูบตักกันเลยค่ะ
ผม
หอยจูบตักเลยค่ะ อันนี้50ถ้าว่า2 ขีด 70 บาท
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับกับอีสานบ้านดอนครับพี่น้อง วันนี้ผมจะมารีวิวกล้อง GoPro 10 นะครับ พอดีเพิ่งจะซื้อกล้องมาใหม่ครับ วันนี้จะมารีวิวให้ดูครับว่าภาพจะคมชัด ขนาดไหนนะพี่น้องเนาะจะชัดเจนจะแจ๋วขนาดไหน เดี๋ยวไปดูครับพี่น้องครับ มาที่ตลาดลาวบึงกาฬนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศตลาดลาวบึงกาฬพร้อมกัน ครับพี่น้อง ไปครับไปชมครับ นู่นเลย นี่ครับ มาถึงแล้วครับ ตลาดลาวบึงกาฬ นี่หวายเด้อพี่น้องเด้อ หวาย นางเข้มเป็นผักตัวนี้ครับ นี่พี่น้องเป็นสร้างนางเข้มด้วยเดี๋ยวจะซื้อไปฝากกันครับ แม่ต้อง แล้วก็เดิน ดูของปลาครับ มันบริครับ ตรงนี้มีอะไรให้ดูบ้าง
อย่าออกไปนะโอเคระวัง
ครบครับ ข้าวหลาม มีเขียดอีโม่ครับนี่ ไปครับไปต่อครับ
5 บาทตัว
ก็มีนะครับผักเยอะแยะเลยครับ เดินชมกันต่อครับ นู่นเลยครับสุดนู่นเลย ขิงครับ นี่เป็นถุงมือ คือผลไม้ครับ แต่ถ้าเดินเลาะหาของป่าครับที่นี่บ่ มาเลยครับ กล้วยทอดครับ นี่จะเป็นผักครับ มันปลาส้มครับ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น กบ หวายครับ หนองบัวครับโอ้ปลา หอยนา หอยนาเปล่าครับเนี่ย
ในหน้าครับผม
ขายจังไหนครับเนี่ย
โลละ80 บาทครับ
โอ้ ค่าไส้เนาะ
ฮะ
ค่าไส้เปล่าครับเนี่ย
ครับผม น้อยใหญ่ผลเลย
หอยนา นี่เป็นปลาทูกับหวาย หวายนี่หลายเลยพี่น้อง อะไร อะโวคาโด ไก่ย่างครับ หมึกแห้ง เนื้อบัวน้อย โอ้ น่องวัว ต่อครับ เครื่องใช้ในครัวเป็นหวดติบเข่าแล้วพี่น้องอ๋อเจอแล้วร้านนี้
อันไหนครับ
นี่ร้านผมเคยมาซื้อครับร้าน จะเป็นของปลาเป็น ของบันเฮ้านี่แหละครับโอ้หอยนานะครับ
เอาอะไรค่ะ
หอยนาดักแด้
บอกหวย50 บาทจ้ะไปถูกตักกันเลยค่ะ
โอ้มา
ไว้ถูกตักเลยค่ะ อันนี้50คือว่า2 ขีด 70 บาทจะได้หลายกว่า50 บาท นี่เอา50 บาท2 ขีด 70 บาทขีดละ35ถุงเลยค่ะเด้อถุงตักเลยค่ะไม่ถุงมาอยู่ ค่ะถุงเอาเด้อ
สมอครับ กบ ก็หวาย หวาย กับผัก ของป่าก็ค่อยมีมาไหนต้องพี่น้องเรื่องพวกนี้ ส่วนมากจะเป็นผัก โอ้เดินจนจะสุดแล้วครับ ข้าวโพดปิ้ง สาม อืม โอ้ ปลาร้าแล้วพี่น้องนี่ของแท้ครับอีสานมันเท่าตรงนี้ครับ คุณยายเราขาย แม่บอกว่าอุดหนุนแน่ผมว่าโอ้ยเดี๋ยวเราไปอุดหนุนครับ
มาเอาหยังเนาะ
น้องใหม่กับปลาร้าครับ อุดหนุนยายอุดหนุนปลาแดก
อันช่องหยังเนาะค่ะ
โอ้
ช่อง7
ช่องอีสานบ้านดอนครับช่อง YouTube แม่
โอ้
อีสานบ้านดอนทำ YouTube ครับ YouTube ลง YouTube เด้อลงเพจเด้อ เบิ่งเทื่อจะบ่โทรศัพท์
อันบ่โทรศัพท์ยายบ่ได้ใส่เด้ยายใส่บ่เป็น
บ่ ครับ บ่เป็นหยังครับ
มีแต่ของลูก
ครับครับ
ลูกก็แหละ YouTube ยูเทปเพิ่นนั่นเนาะ
ครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้รถเยอะมากเลย เอาไปเนาะ นี่เทาแล้วเนี่ยเทา เทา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  เทา20 บาท
20 บาทครับ
เอาให้ไหนครับ
กล่องนะ
ครับกองเดียวครับ คือเทาไปลาบครับพี่น้อง จับเทา
หอยกับมีได้เหลือถุงเดียวเท่านั้นแหละ
กินบ่หมดครับ20 บาทกิน เดินไปดูครับข้างในจะเป็นปลาครับ
ที่จริงอ่ะบ่มีเรามีแต่แหน่เรื่องแหน่แล้วก็เรียก
ครับ เข้าใส่ครับนี่
พุทธโย
โอ้ งามเนาะ
ลงไปหัวเสื่อม
หอดบุแรงบ่ยังบ่นี่
ได้ค่ะ
ครับ ไปครับ ไปไงครับภาพคมชัดดิ บองเสร็จครับ ครับ สุดๆแล้วครับ โอ้ยให้กระด้างแถวนี้ สวยกว่าอีกจะซื้อมาแล้วครับ <laughs> ซื้อมาแล้ว นี่ตัวนี้กองไงเลย กี่ซื้อมาแล้ว ปลาหลามครับ ยาวเลยครับยาวจนสุดนู่นเลย เดินไม่ไหวแล้ว อะไรก็
ของยังไม่เข้าเลยครับอาจารย์ รอของอยู่ของก็หายากเขาล็อกไว้หมดแล้ว
ไม่ดังไม่ดังครับ
ขยายพันธุ์มา
กำลังหยิบกันเลยครับ ครับผม เห็นได้ครับภาพคมชัดดีนะครับเนาะ ไม่ดังผลไม้ เป็นไงบ้างครับสำหรับกล้อง GoPro 10 ภาพคมชัดดีป่ะครับ นี่ครับ ไปเดินเที่ยวตลาดรัฐไอ้ตลาดนัดลาวครับเด้อพี่น้องเด้อครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับว่า เป็นจะซื้อป่ะ ครับ ถือว่าคมชัดดีครับผมว่า ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไว้แค่นี้ครับ ฝากเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อครับแค่นี้แหละครับผมครับ สวัสดีครับ นี่เขาเรียกบึงกาฬครับนี่ ข้างหลังนี่ครับ